สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบตัว WDT อีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สามนะครับ หลักๆวันนี้นะครับเราจะมีทดสอบสามตัวนี้ แต่ว่าผมจะมีอ้างอิงของการทดสอบครั้งที่แล้วด้วยก็คือ ตัว Moonraker Weber นะครับ แล้วก็ตัว Madball Design ตัวนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัว Blind Shaker ตัวนี้ที่ผลลัพธ์ดีที่สุดในทุกรอบนะครับ จะมาเป็นอ้างอิงในการผลทดสอบ อ่ะรอบนี้เนี่ยทำไมผมถึงเอาสามตัวนี้มาทดสอบนะครับ ก็คือ ครั้งที่แล้วอ่ะที่เราทดสอบกันนะครับ ผลลัพธ์นะครับ เรียกว่าตัวที่มันจะเป็นแบบที่ว่ามันจะไม่ได้หมุนวนซ้ำที่เดิมครับ เรียกว่าหมุนแต่ละรอบเนี่ยมันจะเกลี่ยไม่ซ้ำจุดเดิมนะครับ ตอนนี้เทรนด์ที่เป็นแบบเนี้ยเริ่มมา แล้วก็สามตัวนี้นะครับเป็นแนวนั้น ฉะนั้นผมถึงเอามาทดสอบรอบนี้นะครับว่า ผลจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ามีคนถามมาอย่าง Normcore ตัวเนี้ยผมเคยมีลงคลิปสั้นไปทีหนึ่งละ ทีนี้ก็มีคนถามมาว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงอย่างเงี้ย อ่ะ รอบนี้ก็เลยมาทดสอบให้ดูกันนะครับ แล้วก็มีกับอีกสองตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูมันไม่มีตัวไหนบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็น Normcore Needle Distributor Tools เวอร์ชันสามนะครับ มาถึงเวอร์ชันสามแล้ว แล้วก็มี BENO Galaxy Spinner ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัว SUIS ตัวนี้ ซึ่งในรายละเอียดนะครับ แต่ละตัวเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีวัดค่าเปอร์เซ็นต์การสกัด แล้วเดี๋ยวไปสรุปสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันแล้วนะครับ รอบนี้เราจะมีตัวใหม่สามตัวนะครับ จะมีเป็น BENO Galaxy Spinner มีเป็น Normcore Needle Distributor Tools นะครับ เวอร์ชันสาม เดี๋ยวผมจะเรียกสั้นๆว่า Normcore แล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นของ SUIS นะครับ SUIS นี่นะครับจะเป็นของไทยนะครับ ก็คือมีคนทำ สาม ดี Print นะครับ เอามาขาย ก็มันมีจุดดีของมันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมา เปรียบเทียบให้ดูว่าสามตัวนี้ มันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับ ถ้าเทียบกับตัวเดิมนะครับ มันเป็นยังไง โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงวิธีทดสอบนะครับ ก็จะคล้ายๆครั้งที่แล้วนะครับ ผมจะบดกาแฟที่เป็นคั่วอ่อนสีอ่อนนะครับกับกาแฟที่เป็นคั่วเข้มสีเข้ม ใส่ลงไปในบาสเกตที่เป็นแบบใสๆแบบนี้นะครับ ผมจะตักแบ่งอย่างละครึ่ง แล้วก็มาหมุนกันดู แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะครับว่ามันหมุนแล้วเนี่ยมันเข้ากันดีไหมนะครับ อันนั้นคืออย่างแรก แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ผมจะสกัดจริงด้วยนะครับ โดยเอาทั้งสามตัวเนี้ยไปสกัดจริงแล้วเดี๋ยววัดค่าออกมาดูว่า การสกัดเนี่ยเปอร์เซ็นต์เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะมาทำให้ดูเนี่ย เราจะมาพูดถึงแต่ละตัวเนี่ยมันมีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับทำไมผมถึงเอามาทดสอบ นะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาดู สาม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวเดิมนะครับ สอง ตัวมาให้ดูก่อน เป็นตัวที่เรียกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยได้ผลลัพธ์เป็นกลุ่มที่ดีที่สุดนะครับ อ่ะ มาดูกันว่าที่ดีที่สุดมันเป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มมาจาก Weber ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ราคาประมาณสัก สองหมื่น เลยนะ เรียกว่าแพงที่สุดนะครับ จริงๆตัวเนี้ยที่มันแพงนะครับ มันมาจากยี่ห้อ Weber ซึ่งมันเป็นของแพงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็การทำรูปแบบของเขานะครับ งานทุกชิ้นของเขาเนี่ยเรียกว่าเป็นงานเหมือนกับเป็นงานฝีมือเลย งานผลิตนาฬิกาเลย ซึ่งตัวนี้นะผมมีรีวิวครั้งที่แล้วย้อนไปดูได้นะครับ อ่ะ เรามาพูดถึงข้อดีของตัวนี้ว่าทำไมครั้งที่แล้วเนี่ย มันถึงออกมาได้คะแนนดีนะครับ เพราะว่า หนึ่ง เราจะเห็นว่าการหมุนของเขาเนี่ยในแต่ละรอบเนี่ย มันจะไม่ได้หมุนแล้ววนซ้ำที่เดิม เข็มที่เราใช้โดยส่วนใหญ่นะครับ ที่เราเห็นโดยที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนใหญ่เวลาหมุนเนี่ย เข็มมันจะไม่มีการหมุนตาม ก็คือ สมมุติเราหมุนวนสิบรอบเนี่ย มันก็จะหมุนวนอยู่ซ้ำๆจุดเดิม แต่ว่าจุดเด่นของตัวนี้ของเขาที่ออกมาเป็นตัวแรกครับ ก็คือว่าเวลาเราหมุนนะครับ จะสังเกตว่ามันมีกลไกนะครับ เขาเรียกว่า planetary ก็คือในแต่ละรอบเนี่ย มันจะมีการหมุนไม่ซ้ำวนที่เดิม ทำให้เวลาเราใช้งานจริงนะครับ การเกลี่ยของมันเนี่ย มันจะไม่วนซ้ำที่เดิมนะครับ และกลายเป็นว่าผลลัพธ์ได้ดี ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับ ข้อเสียตอนนั้นก็คือว่ามันปรับระดับเข็มไม่ได้ เข็มเนี่ยมันจะต้องฟิกซ์ไว้เลย ถ้าคุณเปลี่ยนบาสเกตขนาด ไม่เท่ากันเนี่ย คุณก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ แต่ว่ามันก็มีตัวที่ครั้งที่แล้วเนี่ย ก็คือตัวนี้ เรียกว่า Madball Design จริงๆมันก็คล้ายๆกัน เห็นไหมครับว่ามันจะหมุนวน ไม่ซ้ำกันเหมือนกัน ซึ่งตัวนี้มันเป็นเวอร์ชันสี่แล้ว มันสามารถปรับระดับเข็มได้นะครับ โดยการหมุนตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข็มเนี่ย จะลึกจะตื้นเนี่ย มันก็สามารถปรับระดับได้ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเรื่องผลลัพธ์ก็จะใกล้เคียงกับตัวนี้ และมีข้อดีคือปรับระดับเข็มได้ด้วย แต่ข้อเสียมันก็คือ มันเป็นแบบพลาสติก สาม ดี ปริ้นนะครับ คือปริ้นเอง ฉะนั้น feeling ในการจับถือเนี่ย มันก็จะ ก้องแก้งก้องแก้งนะครับ มันก็จะ feeling ไม่ค่อยดีมาก นะครับ แต่การใช้งานดี แล้วก็ราคาไม่แพงประมาณสัก พันห้าร้อย อะไรมานี้กลางๆพันกลางๆนะครับ สองตัวนั้นก็จบไปทีเนี้ยมันมี สาม ตัวนี้ที่ออกมาใหม่ เราก็จะมาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ซึ่ง สาม ตัวนี้เนี่ยเหตุผลที่ผมเอามาทดสอบเพราะว่ามันเป็นแบบ planetary เหมือนกันทั้งหมด ก็คือคอนเซปต์เดียวกับตัว Weber นะครับ อ่ะเดี๋ยวเริ่มที่ตัว Normcore ตรงกลางก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้ถามว่า มันเป็นยังไงอ่ะเรามาดูตรงนี้ เห็นไหมครับว่ามันจะเวลากดเนี่ยมันก็จะหมุนไม่ซ้ำเดิมนะครับแต่ว่ารูปแบบการหมุนเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกับพวกนี้นะครับมันจะมีความต่างกันอยู่บ้าง ก็แต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็หมุนไม่วนซ้ำที่เดิมนะครับเดี๋ยวเราจะไปวัดผลลัพธ์กันดูว่าผลลัพธ์สกัดเป็นยังไงละกันมาดูข้อดีของมันนะครับมันจะเห็นเบอร์ตรงนี้เห็นไหมครับ เราสามารถปรับระดับความลึกของเข็มได้จากหมุนตรงนี้นะครับหนึ่งคือตื้นที่สุด แล้วก็หกคือลึกที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเบอร์หกคือลึกที่สุดเนี่ย มันจะลงมาเห็นไหมครับว่ามันจะลงมาค่อนข้างเยอะ ซึ่งในกล่องมันจะมีเข็มสำรองที่มีความยาวแล้วก็มีชุดที่สามารถช่วยในการเปลี่ยนเข็มให้ด้วยนะครับ แต่มันก็มีจุดที่ ต้องดูนิดนึงนะครับ เรื่องการใช้งานจริง เดี๋ยวเรามาพูดถึงก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้ถ้าเรากดลงไป กับเวลาถอยกลับเข้ามาเห็นไหมครับว่ามันจะไม่หมุนไปทางเดียวกันเวลากดปุ๊บกับเวลาถอยกลับเนี่ย มันจะกลายเป็นหมุนไปแล้วหมุนกลับ หมุนไปแล้วหมุนกลับมันไม่หมุนไปทางเดียวกันถ้าคุณต้องการให้หมุนไปทางเดียวกันเนี่ยคุณต้องกดเร็วให้ดูนะครับ คือต้องกดเร็วต่อเนื่องอะทำให้ดู อ่ะอย่างเงี้ย คือถ้าเวลากดเร็วต่อเนื่องนะครับ เวลากดลงไปแรงๆแล้วเวลาคุณถอยกลับอ่ะมันยังมีแรงสปรินเดิมที่ค้างอยู่มันทำให้มันไม่หมุนกลับ นะครับ อ่ะ ซึ่งตรงนี้นะครับความเร็วในการหมุนอยู่ที่ความเร็วในการกดถ้าคุณกดช้ามันก็หมุนช้าและมีหมุนกลับด้วยนะครับ มันบางทีแต่ถ้าคุณเร็วประมาณกลางๆมันก็จะไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ แต่ผมลองดูแล้วนะถ้าคุณกดเร็วๆหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะหมุนประมาณห้ารอบ ห้ารอบห้ารอบครึ่งแล้วแต่นะครับ ความเร็วในการกดเนี่ย ถ้าคุณกดแล้วปุ๊บ อย่างเงี้ยตอนนี้มันหมุนไปประมาณห้ารอบถึงห้ารอบครึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีคุณอาจจะกดแค่สองที ก็พอแล้วนะครับเพราะมันก็แทบจะเรียกว่า แปดเก้า รอบหรือสิบรอบแล้ว แล้วก็ตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่าขอบตรงนี้มันจะเป็นแม่เหล็ก เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานจริงเนี่ยเวลาเราแปะไปที่บาสเกตนะครับ มันจะเป็นแม่เหล็กติดอยู่นะครับมันก็ทำให้การใช้งานสะดวกดีเหมือนกันนะครับเพราะมันเป็นแม่เหล็กดูดติด เรามาดูด้วยนะครับอ่ะย้อนมาดูตัวนี้ตัว Madball Design ก็เป็นแม่เหล็กนะครับแต่แม่เหล็กก็จะมีแค่หกตัว นะครับ แต่ว่าของ Weber เนี่ยจะไม่ใช่ใช้แม่เหล็กนะครับผมให้ดูเขาจะใช้เป็นยางตัวนี้จะเป็นยางเวลาวางในบนบาสเกตเนี่ย มันก็จะเป็นยางเหนียวติดอยู่ที่บาสเกต นะครับต่อไปนะครับ BENO Galaxy Spinner ตัวนี้นะครับก็จะมีแม่เหล็กเหมือนกันนะครับ จะมี แปด อันนะครับ อันใหญ่กว่าตัวนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็การหมุนตัวนี้ นะครับ ก็จะเป็นหมุนวนไม่ซ้ำที่เดิมเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารูปแบบการหมุนเนี่ย จะแตกต่างจากตัวอื่นอยู่บ้าง แต่ตัวนี้จะมีจุดหนึ่งเหมือน Weber ก็คือว่าตัวนี้นะครับจะไม่สามารถปรับระดับเข็มได้ เวลาซื้อมานะครับ เข็มที่ติดอยู่กับตัวเครื่องตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นเข็มสั้น แต่ว่าเขาจะมีเข็มยาวมาให้ด้วยนะครับ ในกล่อง แต่ตัวเนี้ยผมเปลี่ยนเป็นเข็มยาวแล้ว นะครับ ซึ่งตัวนี้มีข้อดียังไง วัสดุครับ ก็คือวัสดุตัวเนี้ยมันเป็นพลาสติก สาม ดี Print ถูกไหมครับ การใช้งานเนี่ยมันจะแบบกองแกงกองแกง ตัวนี้ก็ยังเป็น สาม ดี Print เหมือนกัน นะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นโลหะ เรียกว่า feeling ในการใช้งานการจับถือเนี่ยถือว่าทำได้ดี เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่ชอบ feeling ในการใช้งานเนี่ยที่แบบไม่ชอบพลาสติกของแข็งเนี่ย ตัวเนี้ยก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะ เพราะว่าการใช้งานของเขาเนี่ย มันเป็นโลหะที่ feeling ดี แล้วก็เป็นแบบ planetary ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้การใช้งานก็เดี๋ยวลองไปวัดกันนะครับว่าเป็นยังไง อ่ะทีนี้มาดูตัวนี้ครับ SUIS ตัวนี้เนี่ย ผมว่าอาจจะหาซื้อยากเหมือนกัน แต่เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้กันว่าต้องไปซื้อที่ไหนนะครับ อาจจะต้องสั่งตรง นะครับอ่ะเรามาดูข้อดีกันครับตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถปรับระดับเข็มได้เหมือนกันนะครับ โดยการหมุนคลายล็อก ตัวนี้นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้มันจะหมุนคลายล็อก พอหมุนคลายล็อกปุ๊บ เราสามารถหมุนปรับระดับเข็มได้ตรงนี้ พอเราปรับระดับได้แล้วนะเราก็หมุนล็อกกลับไปที่เดิม อ่ะ ตรงนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นหมุนไม่ซ้ำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้อดีของตัวนี้คืออะไร เขาจะมีเฟืองทดอยู่ข้างใน ปกติแล้วเนี่ยตัวพวกนี้นะเวลาหมุนหนึ่งรอบมันก็คือหนึ่งรอบ นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ เวลาหมุนหนึ่งรอบนะครับ เผื่อเราหมุนอย่างเงี้ยหนึ่งรอบ ของจริงหมุนไปแล้วหกรอบนะครับผมให้ดูนะครับแต่ผมจะหมุนให้ดูหนึ่งรอบดูนะครับ ดูความเร็วในการหมุน เนี่ย นี่ผมหมุนหนึ่งรอบนะครับแต่ว่ามันมีการทดเฟืองข้างในมันหมุนแบบเร็วมากเพราะฉะนั้นการใช้งานจริงของตัวนี้ เวลาใช้งานจริงเนี่ยเราก็จะหมุนแค่รอบเดียวเนี่ย ก็แทบจะเรียกว่าเพียงพอแล้วนะเพราะว่ามันหมุนเร็วมาก ข้างใน แต่ทีนี้มันหมุนเร็วมากเนี่ยข้อดีข้อเสียเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูตอนทดสอบจริงกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเรื่องการใช้งานวัสดุแล้วก็การทำงานต่างๆของสามตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบในเบื้องต้นรอบแรกก่อนที่เราจะเอากาแฟคั่วเข้มกับคั่วอ่อนผสมในนี้ นะครับแล้วก็หมุนดูว่ามันหมุนผสมกันดีแค่ไหน อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเบโน่ก่อนละกัน อ่ะเดี๋ยวผมตักคั่ว อ่อนมาก่อน ก็จะประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะผสมกันนะครับ เราวางเข้าไปนะครับ แล้วเราก็หมุนสัก ประมาณนี้แล้วครับ สิบรอบ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เราก็จะเห็นว่ามันผสมกันนะครับ แต่ว่ามีดูมีความ เข้มกับอ่อนสลับกันอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวเราจะลองหมุนเพิ่มดูนะครับ อ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวลองดู โอเค เป็นสิบกว่ารอบอ่ะรอบนี้เราจะเห็นว่ามันมีความเข้ากันได้แล้วหมายถึงว่าสีมันจะค่อนข้างกลืน นะครับแต่ต้องหมุนประมาณสักสิบรอบขึ้นไปนะครับประมาณสิบกว่ารอบเนี่ยสิบสองรอบสิบสามรอบเนี่ยมันก็จะ กลืนได้ดีอ่ะตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเป็น Normcore กันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูว่า สักสองทีเร็วๆ อืม เราก็จะเห็นว่ายังไม่ถึงกับว่าผสมกันดีนักนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าข้างๆเนี่ย มันจะฟูกว่าตรงกลางนะครับก็คือเวลาเรากดเร็วเนี่ยด้านข้างมันจะฟูขึ้นมานะครับอันนี้เดี๋ยวลองจะลองหมุนต่ออีกสัก สองสาม รอบด้วยความเร็วกลางๆนะครับ โอเค ก็จะเห็นว่ามันผสมกันดีขึ้น นะครับตอนนี้ก็เรียกว่า แทบจะดูกลืนกันไปแล้ว นะครับจะมีอยู่ตรงกลางนิดหน่อยนะครับซึ่งผมดูว่าอันนี้ก็เรียกว่าผสมกันโอเคแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องกดประมาณ สี่ห้า ทีเหมือนกันนะครับเพราะถ้ากดแค่สองทีมันยังผสมไม่ดีอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูตัว suis กันนะครับ โอเคประมาณนี้คือผมไม่ได้ใส่เยอะนะครับ แต่ว่าประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับ อ่ะ suis อ่ะเดี๋ยวเราจะลองหมุนแค่หนึ่งรอบนะครับ โอเค หมุนแค่หนึ่งรอบเนี่ยผมรู้สึกว่ามีความเข้ากันได้ โอเคกว่าตัวอื่นนะครับเพราะว่าเนื่องจากมันมีการทดรอบนะครับ แต่เราก็จะเห็นว่าด้านข้างเนี่ยมันจะฟู สูงมาจากตรงกลางนิดนึงนะเพราะอาจจะเป็นเรื่องเพราะว่าเราหมุนเร็ว นะครับอ่ะแต่เราถ้าเราหมุนอีกสักหนึ่งรอบ นะครับ แบบไม่เร็วมากโอเค เออจะเห็นว่ารอบนี้เนี่ย ดูเรียบขึ้นแล้วก็เข้ากันได้กว่ารอบที่แล้วอีกนะครับ เช่นอย่างนี้ผมคิดว่ามันหมุนแค่ สองรอบเนี่ย มันก็เท่ากับหมุนน่าจะเป็นสิบรอบแล้วนะครับมันจะไม่ผสมกันดีแต่ก่อนที่เราจะไปวัดค่าจริงนะครับผมจะมีตัวหนึ่งเปรียบเทียบให้ดู อันเนี้ยเป็นตัวที่เรียกว่าการผสมเนี่ย ค่อนข้างจะดีที่สุดนะครับเพราะเหตุผลก็คือวิธีของเขาก็คือ ใส่ผงกาแฟเข้าไปนะครับปิดแล้วก็เขย่าแบบนี้ การเขย่าของเขาเนี่ย มันก็เลยทำให้ผงกาแฟมันผสมกันดีที่สุดเดี๋ยวเรามาลองทำให้ดูนะครับว่า ผสมแล้วผงกาแฟเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับเราเขย่า ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่า ถ้าเป็นตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่า มันกลืนเป็นเนื้อเดียวกันที่สุดเห็นไหมครับ อันนี้คุณจะแทบจะดูไม่ออกเลยว่ามันมันผสมมีส่วนไหนเข้มส่วนไหนอ่อนเพราะมันจะกลืนกันไปผสมกันไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยังไงก็ตามนะครับ ตามหลักการเนี่ย ตัวนี้เนี่ยที่เรียกว่าเขย่าเพื่อผสมกันนะครับ มันจะได้ผลลัพธ์ในการ เกลี่ยผงกาแฟดีที่สุดแน่นอนนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ก็เหมือนกันนะเวลาเราทดสอบออกมานะครับ Weber ตัวนี้ตัว Blind Shaker ตัวนี้ก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเรียกว่าทุกครั้งในการทดสอบนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ยังไงก็ตามเดี๋ยวผมจะเทียบกับตัวนี้ให้ด้วยนะครับว่าตัวถ้าเราใช้ Blind Shaker เนี่ยกับสามตัวนี้ผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันกับบาสเกตจริงนะครับว่า ตอนที่เราหมุนเนี่ยผลลัพธ์ของบาสเกตจริงๆใน Portafilter เราจริงเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ทีนี้เรามาเริ่มทำจริงให้ดูนะครับอันนี้ผมใส่กาแฟคั่วกลางนะครับค่อนเข้มมานิดนึงนะครับเพื่อให้เห็นการใช้งานจริงนะครับอ่ะผมใส่ไปสิบแปดกรัมกับบาสเกตสิบแปดกรัมแต่ผมจะลองกดเข้าไปแบบนี้ อ่ะแบบนี้นะครับให้มันบุ๋มๆเข้าไปอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตัว BENO Galaxy Spinner นะครับดูว่าเป็นยังไง อ่ะผมจะหมุนให้แบบเร็วที่สุดก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะหมุนสักเจ็ดสักสิบทีนะครับ อ่ะโอเค เราก็จะเห็นว่า มันค่อนข้างขึ้นมาฟู ในระดับที่ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองอีกทีนึงถ้าเราหมุนช้าๆจะเป็นยังไง นะครับแล้วหมุนแค่สัก สามสี่ รอบอ่ะดูนะครับ อ่ะหมุนแค่นี้อ่ะ นะครับ เอาจริงๆอ่ะมันก็เรียกว่าฟูขึ้นมาแล้วนะครับเรียกว่าการใช้งานทั่วไปผมคิดว่ามันโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูผลลัพธ์การสกัดว่าเป็นยังไงนะครับแต่เดี๋ยวตัวต่อไปเรามาดูที่ Normcore อ่ะผมเริ่มจากกดช้าๆก่อนแล้วกันนะครับ สัก สามสี่ ที อ่า มันจะฟูขึ้นมาเลยนะครับ ก็เรียกว่า ฟูขอบขึ้นมาแบบนี้ แต่ถ้าเรากดให้มันเร็วล่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะ โอ้ ถ้าเร็วเกินมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะฟูเกินไปแล้วก็มีผงกาแฟกระเด็นหกออกมาข้างๆนะครับฉะนั้นการใช้ Normcore นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ เราไม่ต้องกดเร็ว อ่าแบบนี้นะครับ อ่าสักสามที ผมว่ามันก็ โอเคแล้วเรียกว่า ใช้งานได้ ทีนี้เรามาดูซุยเสือนะครับ ตัวนี้ เนื่องจากตัวนี้มัน ทดรอบเร็วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน อันนี้เราอาจจะลองดูสักรอบเดียวดูกันนะครับ อ่าแค่นี้ มันก็ ฟูขึ้นมาแต่ตรงกลางอาจจะยังไม่ถึงกันดีมากนะครับอาจจะลองดูใหม่ อ่าแล้วเราหมุนสัก อ่าสักสี่สี่ทีเกือบเกือบสองรอบ จะสังเกตว่ามันซุยขึ้นมาดีนะครับ แต่ว่าตรงขอบก็จะ มีฟูขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ถ้าเราหมุนช้าๆล่ะดูว่าตรงขอบมันจะฟูไหมนะครับ อ่าเราหมุนแค่นี้อ่ะช้าๆอีกทีหนึ่ง โอเค มันก็จะฟูน้อยลงนะครับ แต่อันเนี้ยเมื่อกี้ที่ผมลองเนี่ยมันก็ช้าไปในการใช้งานจริงนะคงไม่มีใครหมุนช้าขนาดนั้น อ่ะเราหมุนให้มันเป็นปกติอีกทีหนึ่งนะครับ ดูว่าเป็นยังไงอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่า สี่ที เห็นไหมมันก็จะฟูด้านข้าง เนื่องจากว่ามันทดรอบสปินค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราหมุนปกติมันก็จะกลายเป็นเร็วมาก นะครับ มันก็เลยจะฟูด้านข้าง อ่ะโอเค การใช้งานจริงของสามตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะ วัดค่ากันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะบดกาแฟจากลากอมศูนย์หนึ่งนะครับ เบอร์เดียวกันทั้งหมด แล้วก็มาหมุนตรงนี้นะครับ ให้ได้ optimal ที่สุด แล้วก็วัดค่าสกัดกันดูว่า เป็นยังไงบ้าง ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดค่าเปอร์เซ็นต์การสกัดกันแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเวเบอร์ที่ใช้ในการเขย่าที่ทุกครั้งนะครับ จะได้สูงที่สุดเสมอนะก็จะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวมาดูรอบนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็สามตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมา วัดผลการสกัดนะครับ และเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปสรุปกันอีกทีว่าผลการสกัดเทียบกับการใช้งาน workflow ต่างๆเนี่ยที่ผมใช้งานมาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะไปพูดกันตอนสรุป ทีนี้นะครับเรามาถึงข้อสรุปของตัว WDT ทั้ง สาม ตัวนี้แล้วนะครับ ค่าการสกัดต่างๆ ผมทดสอบจริงแล้วก็ผลทดสอบอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูค่าเปอร์เซ็นต์การสกัด ผมจะมาพูดถึงการใช้งานจริงก่อนแล้วกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยจากที่ผมใช้งานมาเนี่ย แต่ละตัวเนี่ยมันมีจุดดีจุดเด่นที่ผมรู้สึกว่า จุดไหนเนี่ยที่ผมชอบจุดไหนที่ยังรู้สึกติดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวนะครับ เริ่มจากตัวแรกนะครับ SUIS ตัวนี้ก่อนนะครับ อย่างแรกก่อนเลยตัวนี้มันไม่ได้หาซื้อง่าย นะครับ จะต้องติดต่อไปกับคนทำแล้วก็สั่งซื้อไป ราคาก็ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดก็ สองพัน กว่าบาทนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีคอนแทคติดต่อไว้อยู่ข้างล่างเผื่อใครสนใจนะครับ ข้อดีของมันก็คือ การใช้งานนะครับ เวลาหมุนเนี่ย มันจะสปินทดรอบให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องหมุนเร็วเลย เราหมุนช้าๆนะครับ เพราะถ้าหมุนเร็วเนี่ยมันจะกลายเป็นเร็วมาก นะครับ แล้วก็เราสามารถปรับระดับเข็มได้ แต่ว่าการใช้งานจริงเนี่ยนะครับ ก็จะมีจุดที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะปรับกว่านี้ได้นิดนึงนะครับ ก็คือ ผมว่าการทดรอบสปินของเขาเนี่ย ส่วนตัวผมเองนะผมรู้สึกว่ามันเร็วไปนิดนึง เพราะว่าถ้าเราหมุนในระดับปกติแบบนี้นะครับ มันจะกลายเป็นว่าผงกาแฟมันฟูออกข้างๆนะครับ เวลาใช้งานจริงผมต้องมาหมุนให้ช้าลง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าปรับปรุงได้เนี่ย ผมว่าอาจจะไม่ต้องทดรอบให้เร็วขนาดนี้ก็ได้ อันนี้ส่วนตัวผมนะครับ อาจจะมีคนที่ชอบเร็วๆก็ได้ แต่ว่า ผมว่ามันฟูข้างไปหน่อยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือมันเป็นพลาสติกที่ปริ้นเอง สาม ดี ปริ้นนะครับ ถึงจะ feeling เนี่ยมันจะไม่ได้กองแกงเท่าไหร่ เรียกว่าปริ้น สาม ดี ได้ค่อนข้างโอเคนะครับ อ่ะลองดู มันก็ยังมีความรู้สึกเป็นพลาสติกอยู่ดีนะครับ เรียกว่ามันดีกว่า Madball Design นะครับ Madball Design เนี่ยความรู้สึกมันจะ ป๋องแปงกว่า แล้วก็การใช้งานจริงผลการสกัดก็ถือว่าทำได้ดี นะครับ อ่ะตัวนี้ก็ประมาณนี้ ทีนี้มาดูตัว Normcore นะครับ ตัวนี้นะครับการใช้งานจริงโดยรวมผมถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ แต่ว่ามีจุดที่ต้องระวังนิดหนึ่งก็คือว่าเวลาเรากดเนี่ยอย่ากดเร็วเกินไป ให้เป็นกดจังหวะที่แบบปกตินะครับ ประมาณนี้ แต่ว่ากดสัก สามสี่ ทีก็เรียกว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วก็มีปรับ ระดับเข็มได้ด้วยนะครับ แล้วก็ข้อดีที่ผมชอบอีกอย่างก็คือว่า มันไม่ต้องมีฐาน มันสามารถวางไปเลยตรงไหนก็ได้นะครับ บนโต๊ะเรียบๆเนี่ย เพราะว่าเข็มมันจะอยู่ด้านในซ่อนอยู่นะครับ SUIS ซึ่งก็เหมือนกันนะครับ มันออกแบบให้เราสามารถไม่ต้องใช้ฐานก็ได้ วางไปเลย Normcore ตัวนี้นะครับ วัสดุอะไรต่างๆก็ถือว่าทำได้ดีเพราะเป็นโลหะอยู่แล้วนะครับ ราคาก็ประมาณสัก สองพัน กว่าบาท ไม่เกิน สามพัน นะครับ ถือว่าทำราคาได้สมเหตุสมผลนะครับ จากวัสดุอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็การใช้งาน ติดก็คือเรื่องเดียวคือเวลาถ้าเรากดเร็วไปครับ มันก็จะฟูด้านข้างเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะการกดก็ต้องทำให้พอดีลงตัวนะครับ คือถ้าช้าไปมันจะเป็นอย่างนี้ หมุนมาแล้วก็หมุนกลับ นะครับ ช้าไปก็ไม่ดี มันต้องเร็วประมาณอย่างนี้ แล้วมันจะค่อยๆจะโอเคนะครับ แต่ถ้าเร็วไป มันก็จะฟูข้างนะครับ อาจจะมีกาแฟหกออกมาด้วยนะครับ แต่ผมคิดว่าคงไม่มีใครกดเร็วขนาดนั้นนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ Normcore เรียกว่ากดให้รู้จังหวะก็โอเคนะครับ ทีนี้มาตัวต่อมานะครับ เป็น BENO Galaxy Spinner ตัวนี้เนี่ยโดยรวมถือว่าผมชอบนะครับ การใช้งานถือว่าทำได้ดี เพราะว่าหนึ่งเลยเป็นโลหะแล้วนะครับ อ่าหมุนอะไรต่างๆเนี่ยถือว่า ทำได้ดีแล้วข้อดีของมันก็คือว่า เราจะหมุนเร็วแค่ไหนก็ตามนะครับ กาแฟไม่มีฟูออกด้านข้างเลยนะครับไม่ว่าจะหมุนเร็วแค่ไหนก็ตามนะครับแต่ก็มีจุดที่สังเกตนิดนึงเวลาเราหมุนตัวเนี้ย เราอาจจะต้องหมุนสัก เจ็ดแปด รอบ สิบ รอบนะครับแต่ว่าก็ใช้เวลาไม่เยอะนะเพราะว่ามันลื่นแล้วก็หมุนได้ค่อนข้างจะโอเคไม่มีการติดขัดนะครับ ฉันหมุนไปเถอะมันกาแฟไม่ฟูด้านข้างนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเวลาใช้งานมันต้องมีฐานรองของมันนะครับ ก็คือเราจะไปวางบนโต๊ะไม่ได้เพราะเข็มมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จุดอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเข็มนะครับมันไม่สามารถปรับระดับเข็มได้ เข็มที่มากับตัวมันเนี่ยมันจะเป็นเข็มสั้นนิดนึง แต่ว่าในกล่องเนี่ยจะมีเข็มยาวให้ผมเนี่ยปรับเป็นเข็มยาวแล้วกับบาสเกตประมาณ สิบแปด กรัม ยี่สิบ กรัมเนี่ยถือว่ามันทำงานได้พอดีนะครับลงตัวโดยรวมการใช้งานตัวนี้สรุปว่าผมก็ชอบเพราะว่ามันหมุนแล้วมันไม่ฟูข้างนะครับ สองตัวนี้ต้องระวังเรื่องฟูข้างนิดนึงถ้าเรากดเร็วเกินไป แล้วก็ราคาของ Beno ตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย น่าจะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าทำราคาได้ดีนะครับไม่แพงเทียบกับวัสดุที่ได้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาถึง การวัดค่าเปอร์เซ็นต์การสกัดที่ผมทดลองแล้วนะครับ รอบนี้นะครับตัว Weber นี้นะครับก็ยังเปอร์เซ็นต์การสกัดสูงที่สุดอยู่ดีนะครับรอบนี้ Weber ตัวนี้ทำได้ ยี่สิบสี่จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้นะครับ เอาละตัวนี้ถือว่าเป็นฐานที่สูงที่สุดนะครับทีนี้เรามาดูว่าตัวไหนเนี่ย รองลงมานะครับ ตัวที่ได้อันดับสองนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ Normcore ยี่สิบสามจุดเจ็ดสี่ และตัวที่รองลงมานะครับก็จะเป็น Galaxy Spinner ตัวนี้ของ Beno นะครับได้ ยี่สิบสามจุดหกสอง นะครับก็ต่างกันไม่เยอะนะครับ แล้วก็ SUIS นะครับก็ยังได้ ยี่สิบสามจุดสี่หก เรียกว่า มันระดับสูงมากทั้งสามตัวนะครับแต่ก็ไล่ระดับลงมานะครับ ผมคิดว่าในเรื่องการใช้งานจริงของสามตัวนี้ เรื่องเปอร์เซ็นต์การสกัดนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเรียกว่า มันเปอร์เซ็นต์การสกัดเนี่ยสูงอยู่แล้วนะครับเรื่อง channeling ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็อยู่ที่ความชอบของเราเลยนะว่าชอบดีไซน์แบบไหนชอบ workflow การทำงานแบบไหนนะครับก็เลือกตัวนั้นเรียกว่าไม่ผิดหวังก็แล้วกันนะครับ ทีนี้เราก็จะมาแนะนำกันนะว่า แนะนำว่าตัวไหนมันเหมาะกับใคร ผมจะแนะนำสองตัวนี้แล้วกันนะครับ Beno กับตัว Normcore เพราะว่ามันหาซื้อได้ง่ายในออนไลน์นะครับตัวเนี้ย อาจจะหาซื้อยากนิดนึง แต่ถ้าใครสนใจผมมีแปะไว้นะครับก็ลองไปดูได้ อ่ะเรามาดูที่ Normcore ก่อนแล้วกันนะครับ สิ่งที่ผมชอบกับ Normcore เนี่ยก็คือเรื่องการปรับระดับเข็ม ถ้าใครนะครับที่ ผมมองว่าใช้ในร้าน หรือว่าใช้ในบ้านก็ตามเนี่ยที่มีบาสเกตหลายขนาดหลายตัวเนี่ยที่ต้องปรับระดับเข็มอยู่เรื่อยๆนะครับ Normcore ก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์ แต่ว่า Beno ตัวนี้ มันไม่มี ตัวปรับระดับเข็ม เราต้องเลือกระดับเข็มไปเลย แต่ถ้าเราใช้ที่บ้านหรือใช้ในร้านที่เราไม่ได้เปลี่ยนบาสเกตบ่อยๆ เราใช้บาสเกตสิบแปด กรัม หรือ ยี่สิบ กรัม ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ มันก็ใช้ได้ถือว่าทำได้ดีนะครับ แล้วก็ราคาตัวนี้ ถูกกว่าตัว Normcore อาจจะเกือบเกือบครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเอาเรื่องราคามาเป็นปัจจัยในการตัดสินใจด้วยนะครับ Beno ก็เป็นตัวที่ ราคาดีคุ้มค่าราคานะครับ ผลลัพธ์ก็ดีนะครับ แต่ผลลัพธ์การสกัด Normcore ก็ดีกว่านิดหน่อยแต่อยู่ในระดับที่เรียกว่า ดีมากทั้งคู่นะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคอนเทนต์เปรียบเทียบลักษณะแบบนี้นะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe ไปด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ